ในคลิปนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับสำหรับทำขอบกระเบื้องมุมกลมทั้งบนอ่างแล้วก็ทั้งภายนอกแบบนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยจะต้องตัดกระเบื้องเพื่อเปิดขอบอ่างนะครับ หลังจากที่เราตัดกระเบื้องออกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เป็นตัวจับกระเบื้องมาจับแล้วก็ค่อยๆยกขึ้นไปนะครับ หลังจากที่เปิดช่องอ่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมก็จะใช้เป็นใบตัดสำหรับทำให้เป็นมุมกลมโดยเฉพาะนะครับ ขนาดก็จะเป็น 1 เซนก็พอดีกับขอบกระเบื้องเลยนะครับ ในการตัดนะครับ ผมก็จะตัดวน 2-3 รอบนะครับ เพื่อทำให้มุมกลมทั้งด้านบนและก็ทั้งด้านล่างนะครับ ส่วนที่เป็นมุมฉากนะครับ ไม่สามารถเอาใบเข้าไปได้ เราก็ต้องใช้เป็นแผ่นตัดคอยมาเจียตกแต่งให้เป็นมุมกลมนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เป็นแผ่นเจียมาเจียซ้ำเพื่อไม่ให้ผิวของมุมกระเบื้องของเรามีความหยาบนั่นเองนะครับ จากนั้นก็จะได้ผลงานที่เป็นขอบกระเบื้องมุมกลมทั้งบนอ่างและก็ขอบภายนอกแบบนี้เลยนะครับ